แคดเมียมเป็นโลหะหนักสีขาวเงินมันมีความหนาแน่นสูง และจุดหลอมเหลวต่ำแคดเมียมพบในเปลือกโลกในปริมาณเล็กน้อย โดยปกติจะเกี่ยวข้องกับแร่สังกะสี แคดเมียมถูกใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆ รวมถึง แบตเตอรี่ สี พลาสติก โลหะผสม เคลือบ แคดเมียมเป็นสารพิษ และอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ รวมถึง โรคปอด โรคไต โรคกระดูก มะเร็ง แคดเมียมยังเป็นสารก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และอาจปนเปื้อนในดินน้ำและอากาศ คุณสมบัติทางกายภาพของแคดเมียม หมายเลขอะตอม สี่สิบแปด สัญลักษณ์ Cd มวลอะตอม หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่หนึ่งหนึ่ง U จุดหลอมเหลว สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส หกร้อยเก้าจุดแปด องศาฟาเรนไฮต์ จุดเดือด เจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียส หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าจุดศูนย์ องศาฟาเรนไฮต์ ความหนาแน่น แปดจุดหกห้า จี ซี เอ็ม สาม คุณสมบัติทางเคมีของแคดเมียม สถานะออกซิเดชัน บวกสอง เอกลักษณ์ทางเคมี คล้ายกับสังกะสี ความไวไฟ ไวไฟในอากาศ การเกิดขึ้นของแคดเมียม แคดเมียมพบในเปลือกโลกในปริมาณเล็กน้อย โดยปกติจะเกี่ยวข้องกับแร่สังกะสีแคดเมียมยังสามารถพบได้ในถ่านหินและน้ำมันดิบ การใช้แคดเมียม แคดเมียมถูกใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆ รวมถึง แบตเตอรี่ แคดเมียมใช้ในแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียม เอ็น ไอ Cd แบตเตอรี่เหล่านี้ใช้ในอุปกรณ์พกพาต่างๆ เช่นแล็ปท็อปโทรศัพท์มือถือ และเครื่องมือไฟฟ้า สี แคดเมียมใช้เป็นเม็ดสีในสีบางชนิด พลาสติก แคดเมียมใช้เป็นสารเติมแต่งในพลาสติกบางชนิด เพื่อปรับปรุงความคงตัวและความแข็งแรง โลหะผสม แคดเมียมใช้ในโลหะผสมบางชนิด เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติการหล่อลื่นและการกัดกร่อน เคลือบ แคดเมียมใช้เพื่อชุบโลหะอื่นๆ เพื่อป้องกันการกัดกร่อน ผลกระทบต่อสุขภาพของแคดเมียม แคดเมียมเป็นสารพิษ และอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ รวมถึง โรคปอด การสูดดมแคดเมียมอาจทำให้เกิดโรคปอดต่างๆ เช่นโรคปอดอักเสบ และถุงลมโป่งพอง โรคไต แคดเมียมอาจทำให้ไตเสียหายและนำไปสู่ไตวาย โรคกระดูก แคดเมียมอาจทำให้กระดูกเปราะและนำไปสู่กระดูกหัก มะเร็ง แคดเมียมเป็นสารก่อมะเร็งที่อาจทำให้เกิดมะเร็งปอดไตกระดูกและต่อมลูกหมาก ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของแคดเมียม แคดเมียมเป็นสารก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และอาจปนเปื้อนในดินน้ำ และอากาศแคดเมียมอาจเป็นอันตรายต่อพืชสัตว์และมนุษย์ การควบคุมการสัมผัสแคดเมียม มีการออกกฎระเบียบหลายอย่าง เพื่อควบคุมการสัมผัสแคดเมียมกฎระเบียบเหล่านี้รวมถึง มาตรฐานการสัมผัสกับอาชีพ มาตรฐานความปลอดภัยของอาหาร มาตรฐานน้ำดื่ม สิ่งสำคัญคือต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบเหล่านี้ เพื่อลดความเสี่ยงต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมจากแคดเมียม